ขอเสียงปรบมือต้อนรับ mentor ทารีน่าครับ
พอลลี่มาครั้งนี้พร้อมและมุ่งมั่นเต็มที่ที่จะนำความรู้ที่ตั้งแต่อยู่ในวงการมาให้น้องๆค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ mentor นิโคครับ
แล้วพอรายการติดต่อมาปุ๊บเรารับเลยเพราะเรารู้สึกว่าเราสวยมากเก่งมากบ้ามากระวังตัวนะจ๊ะชารีน่า
ทีมนั้นเขาก็แรงกันดีนะคะ แต่มาแล้วก็อย่าหนีกลับบ้านไปก่อนนะคะนิโค
และ mentor สเตลล่าครับ
กลับมาบ้านหลังนี้อีกครั้งก็รู้สึกอบอุ่นมากๆค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยู่ทีมพี่เชื่อพี่ค่ะ ว่ามงลงแน่นอน
พี่สเตลล่ามาเป็น mentor คือแบบคือที่มากอะ
แต่ก็ได้ข่าวมาว่าพี่สเตลล่าเนี่ยก็ไม่ได้ชนะซีซั่นที่แล้ว
ปากเนี่ยไม่ต้องแซบเบอร์นั้นก็ได้ค่ะสาว
รุนแรงกันอย่างต่อเนื่องเลยอ่ะสอง mentor
ก็จำชื่อพี่ไว้ดีๆนะจ๊ะ
โอ้ยจะจำไปทำไมคะ ในเมื่อชื่อสเตลล่าเนี่ยน่าจำกว่าตั้งเยอะ
ตีกันเลย
ซีซั่น New Star เนี่ยพี่เล่นเกมเก่งที่สุดค่ะ
เขาพูดมาขนาดนี้อะ
หนูจ๊ะคนละซีซั่นกันจ้ะโลก
ขอบคุณค่ะน้องขอบคุณค่ะน้อง
ไม่เป็นไรค่ะเข้าไปหนูก็ได้เป็นไก่ลองบ่อนให้เพราะฉะนั้นตบ
หักหน้ากันแบบนี้ อย่าให้เจอกันในห้องดำนะคะ
เขาเลือกหนูเขาเลือกหนูนะคะคุณพี่ทั้งสอง
ของจริงไม่ต้องพูดเยอะค่ะ